สวัสดีค่ะ ตามปัญหาที่คุณติดไว้นะคะ สอบถามในเรื่องของการ ที่ว่าหน้าจอมันขึ้นในเรื่องของการหมุนอุปกรณ์นะคะ ขั้นแรกค่ะให้ตรวจสอบก่อนค่ะว่าในโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีการล็อกหน้าจอไว้ไหม ถ้าเกิดไม่มีการล็อกค่ะหน้าจอสามารถที่จะหมุนเป็นทางด้านนี้ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดของคุณนะคะ น่าจะมีการติดเรื่องของการล็อกนะคะ ถ้าเป็น Samsung นะคะ ให้กด หรือว่า Android อื่นๆนะคะ ให้กดลากลงค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ไปเลือกตรงนี้ค่ะ การหมุนหน้าจออัตโนมัตินะคะ ให้เลือกเป็นหมุนหน้าจออัตโนมัตินะคะ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของ iPhone ค่ะ อาจจะมีการ setting ที่คล้ายๆกันนะคะ ลองดูนะคะว่าของเราตั้งค่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า ทีนี้ถ้าเกิดเราเช็คแล้วว่าของเราค่ะเป็นระบบการหมุนอัตโนมัตินะคะ ให้กลับไปที่บทเรียนค่ะ นะคะ หน้าจอมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้หมุนอุปกรณ์ค่ะ เป็นแนวนอนนะคะ แบบทดสอบมันก็จะปรากฏมาค่ะ ทีนี้คำถามของเขานะคะ ก็จะบอกว่าให้ท่านจับคู่แร่ธาตุกับหน้าที่หลักและข้อบ่งชี้นะคะ อันนี้เราทำแล้วเรา ลากกลับมาก่อนนะคะ โอเค ทีนี้ค่ะทางด้านซ้ายมือค่ะนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของแบบคำถามนะคะ ทางด้านขวามือค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของที่เราคิดว่ามันน่าจะจับคู่กันนะคะ สมมุติค่ะ สมมุติ สมมุติในเรื่องเราคิดว่าการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันและการสมานแผลและการเจริญพันธุ์นะคะ ตัวไหนที่น่าจะช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันและสมานแผลและการเจริญพันธุ์นะคะ สมมติถ้าเกิดเราคิดว่าเป็นซิงค์ค่ะ ให้กดค้างค่ะนะคะ หน้าจอมันก็จะขยับไปขยับมาแบบนี้ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ลากลงไปยังคำตอบที่ท่านต้องการนะคะ สมมุติว่ามันอุ๊ยตายแล้วมันเลย ไม่เป็นไรค่ะ กดค้างไว้ค่ะ แล้วก็ ไปวางในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ปล่อยค่ะนะคะ อ่า มันก็จะมาตรงนี้ค่ะ ครั้งแรกอาจจะยังไม่คล่องนะคะ แต่ครั้งถัดไปรับรองทำได้ค่ะนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สมมุตินะคะ อันนี้ก็คือเราลากไปแบบไวๆเนาะ สมมุติว่ามันเป็นแบบอย่างนี้ค่ะ เราก็ลากค้างไปนะคะ จนกระทั่งครบทุกหัวข้อนะคะ สมมุตินะคะ สมมุติว่าเป็นแบบนี้นะคะ เราคิดว่าเอ๊ะคำตอบเราชัวร์แล้วนะคะ ก็ให้กดถัดไปได้เลยค่ะนะคะ เป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดยังติดขัดยังไงสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ